ทักษะพื้นฐานการคิดคำนวณ ที่จำเป็นในการเรียนรู้คณิตศาสตร์ เรื่อง การบวกทศนิยม
สวัสดีครับเด็กๆ เรื่องที่จะเรียนต่อไปก็คือการบวกทศนิยม เด็กๆจำได้ไหมครับว่าการบวกทศนิยมเนี่ยมีหลักการอย่างไร หลักการการบวกของทศนิยมก็คือว่าเราจะต้องบวกในหลักเดียวกันเข้าด้วยกัน เพราะฉะนั้นวิธีการอย่างหนึ่งก็คือการบวกในแนวตั้งนะครับ ซึ่งจะสะดวกในการที่เราเอาเลขโดดมาเขียนให้ตรงกันในหลักเดียวกันนั่นเองครับ เราไปดูโจทย์ข้อแรกเลยครับว่าการบวกทศนิยมเราจะมีวิธีการบวกกันอย่างไรนะครับ 48.251 บวกด้วย 7.985 เด็กๆครับ เราเอามาเขียนในแนวตั้งนะครับ ให้เลขโดดในแต่ละหลักตรงกันอย่างนี้ครับ พอเขียนเสร็จนะครับ แล้วเราก็จะบวกทีละหลัก เด็กๆจะบวกหลักใดก่อนครับ ก็คือบวกในหลักส่วนพัน ในหลักส่วนพันมีเลขโดดอะไรอยู่ครับ 1 กับ 5 ใช่ไหมครับ เพราะนั้นเราก็จะบวก 1 กับ 5 เข้าด้วยกันนะครับ 1 บวก 5 ได้ 6 ใช่ไหมครับ ต่อไปเราก็จะบวกในหลักส่วนร้อย หลักส่วนร้อยก็คือ 5 กับ 8 ครับ 5 บวก 8 ได้ 13 13 ใส่ 3 ในหลักส่วนร้อย และทด 1 ไปที่หลักส่วน 10 จากนั้นเราจึงบวกในหลักส่วน 10 ครับ 2 บวก 9 ได้ 11 11 บวกทดอีก 1 เป็น 12 ใช่ไหมครับ ก็ใส่ 2 ทด 1 ไปที่หลักหน่วยครับ ตอนนี้เรากำลังจะผ่านจุดแล้วนะครับ เพราะนั้นเราก็ใส่จุดทศนิยมให้ตรงในแนวเดิม จากนั้นเราจึงไปบวกในหลักหน่วยครับ 8 บวก 7 ได้เท่าไหร่ครับ 15 ใช่ไหมครับ บวกทดอีก 1 อย่าลืมนะครับ เป็น 16 เราก็ใส่ 6 และทด 1 ไปที่หลัก 10 จากนั้นเราจะบวกในหลัก 10 แต่หลัก 10 เนี่ยตัวบวกไม่มีใช่ไหมครับ เราก็จึงนำของตัวตั้งในหลัก 10 ก็คือ 4 บวกกับ 1 ที่เป็นตัวทดไปเลยครับ 4 บวก 1 ก็เป็น 5 เราก็ได้คำตอบแล้ว เห็นไหมครับคำตอบก็คือ 56.236 เรามาดูโจทย์ข้อต่อไปนะครับเด็กๆครับ โจทย์ข้อนี้ 146.9 บวกด้วย 67.532 จะเห็นว่าเราต้องตั้งจุดให้ตรงกัน เมื่อตั้งจุดตรงกันแล้ว เห็นไหมครับ มีบางหลัก เราต้องเติม0เข้าไปนะครับ เพื่อยึดหลัก พอเติม0เสร็จแล้วเราจึงทำการบวกครับก็เริ่มบวกในหลักส่วนพันก่อน0บวก2ได้ เท่าไหร่ครับ ได้2ต่อไปก็บวกในหลักส่วนร้อย0บวก3ได้เท่าไหร่ครับ3ต่อไปบวกในหลักส่วน10 9บวก5ได้เท่าไหร่ครับ14ใช่ไหมครับเราก็ใส่4ที่หลักส่วน10และทด1ไปที่หลักหน่วย จากนั้นเราก็บวกในหลักหน่วย6บวก7เป็น13บวกทดอีก1เป็น14ก็ใส่4ที่หลักหน่วยและทด1ไปที่หลัก10จากนั้นเราจึงบวกในหลัก10 6บวก4ได้เท่าไหร่ครับ10บวกทดอีก1เป็น11ใส่1ในหลัก10และทด1ไปหลักร้อย ตอนนี้เราก็ต้องบวกในหลักร้อยใช่ไหมครับหลักร้อยที่ตัวบวกไม่มีใช่ไหมครับดังนั้นเราก็บวกตัวตั้งกับตัวทดเลย1บวกทดอีก1ก็เป็น เท่าไหร่ครับ2ข้อนี้ก็จะได้คำตอบเป็น 214.432 ครับ ก็ตอบ 214.432 ดูโจทย์ข้อต่อไปนะครับข้อนี้เป็นทศนิยมบวกกับจำนวนนับตั้งบวกยังไงครับ เห็นไหมครับ9อยู่ในหลักหน่วยก็ต้องตั้งให้ตรงกับหลักหน่วยของตัวตั้งคือ7ที่เหลือนะครับเราก็ใส่จุดแล้วก็เติม0ไป จากนั้นเราก็บวก3บวก0ได้ เท่าไหร่ครับ ได้3นะครับบวกในหลักส่วนพันเราได้3ต่อไปก็บวกในหลักส่วนร้อย5บวก0ได้เท่าไหร่ครับ ได้5บวกในหลักส่วน10ครับ6บวก0ได้6นะครับแล้วก็บวกในหลักหน่วยนะครับ อ๋อเราต้องใส่จุดก่อนใช่ไหมครับแล้วเราก็บวกในหลักหน่วยต่อไปก็คือ7บวก9ได้เท่าไหร่ครับ16ก็ใส่6ในหลักหน่วยและใส่1ในหลัก10เราก็ได้คำตอบแล้วครับข้อนี้ก็ตอบ 16.653 เด็กๆครับหลักการบวกทศนิยม ประการแรกเลยเราต้องตั้งจุดทศนิยมของตัวตั้งและตัวบวกเนี่ยให้ตรงกันก่อนจากนั้นก็เขียนเลขโดดแต่ละหลักให้ตรงกันนะครับแล้วจึงเริ่มบวกทีละหลักนะครับโดยเริ่มหลักที่อยู่ทางขวามือสุดเนี้ยก่อน และถ้าจำนวนตำแหน่งทศนิยมไม่เท่ากันเด็กๆครับเราต้องใส่ศูนย์เพื่อยึดหลักนะครับหลักที่โจทย์ไม่ได้ให้มานั่นเอง เมื่อเราใส่ศูนย์ครบทุกหลักแล้วเราจึงเริ่มบวกจากหลักทางขวามือสุดก่อนนะครับก็บวกไปเรื่อยๆนะครับจนสิ้นสุดการบวก เด็กๆครับคณิตศาสตร์ไม่ใช่เรื่องยากหมั่นฝึกฝนและทำบ่อยๆและเด็กๆก็จะเก่งคณิตศาสตร์ครับ